สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคนวันนี้กลับมาพบกับช่อง sn_esuen อีกแล้วนะคะ ก็ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึง ภาพในเรื่องของ Magia Record วงเล็บเป็น Magia Record Game นะคะ ที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับ madokamagica Scene Zero ค่ะ ซึ่งถ้าเห็นจากภาพปกก็จะรู้แล้วเนาะว่าเรากำลังจะพูดถึงน้อง akimabayu กันค่ะทุกคน อันนี้จะเป็นการ recap นะคะ การแปลงร่างของน้องๆที่ได้เห็นกันไปแล้วนะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยกับ เรื่องของภาพฟิล์มเนาะ ถ้าหากทุกคนได้ดูของตัวละครที่ออกมานะคะ ซึ่งตอนที่เรากำลังอัดคลิปเนี่ยออกมายังไม่ครบนะคะ เหลือมามิกับไซยากะ2คนนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าของ Scene Zero เนี่ย เขาจะให้ความสำคัญกับฟิล์มมาก เพราะตอนที่เราแปลเพลงก็มีเนื้อหาเกี่ยวกับฟิล์ม เกี่ยวกับการฉายหนังซ้ำไปซ้ำมาอยู่หลายครั้งอยู่เหมือนกัน ภาพแวบๆนะคะ นั่นก็คือเป็นแสงสีชมพูมาโดกะนะคะ เป็นตัวแทนมาโดกะ สีม่วงคือโฮมูระนะคะ สีเขียวคิดว่าน่าจะเป็นน้อง mabayuaki สีเหลืองเนี่ยน่าจะมามิเนาะ แล้วก็จะวนกลับไปก็คือเป็นเคียวโกะนะคะ แล้วก็เป็นคนสุดท้ายก็คือไซยากะนั่นเองค่ะ ซึ่งเรารู้สึกว่าเดี๋ยวตำแหน่งเนี้ยมันต้องมีการเชื่อมโยงอะไรกันในอนาคตของทุกๆการแปลงร่างแน่ๆ ตรงนี้นะคะก็จะเห็นตามลำดับเลยค่ะ อย่างที่เราบอกไปเมื่อกี้ว่ามาโดกะ โฮมูระ แล้วก็เป็นน้อง mabayuaki นะคะ ซึ่งเรียงตามที่เราขยายให้เห็นเมื่อกี้เลย แล้วก็เราชอบ signature ตรงนี้มากเลยนะ ก็คือว่าการแปลงร่างของน้องอ่ะ ก็คือ มันมีภาพสีที่แบบค่อนข้างสดใสเนาะ แต่ว่าถัดมาอีกเฟรมหนึ่งเนี่ยก็จะสามารถเห็นได้ว่าอีกฉากถัดไปเนี่ยก็จะเป็นฉากที่ทุกอย่างเนี่ยกลายเป็นสีม่วงหน่อยๆ ก็คือเป็นฉากที่ทุกอย่างเนี่ย โดนแช่แข็งไว้แล้ว ก็คือโฮมูระหยุดเวลานั่นเองนะคะ แล้วโฮมูระก็วิ่งผ่านไปนั่นเอง เราไม่แน่ใจว่าอันเนี้ยใช่ soul gem ของน้องไหมแต่ว่าเป็นสิ่งที่สามารถจับภาพของมาโดกะไซยากะนะคะ ตัวน้องเอง แล้วก็แม้แต่คุณโทโมเอะมาบิรุ่นพี่ของเราที่แทบจะตายอยู่ทุกไทม์ไลน์ก็ยังถูกเขาถ่ายไว้ก็แปลว่าต้องรู้จัก ภาพนี้นะคะก็คือเป็นภาพของไซยากะที่ไปเยี่ยมคามิโจเคียวสเกะที่โรงพยาบาลเนาะส่วนอันนี้นะคะเป็นซากุระเคียวโกะถัดมานะคะจะลืมไม่ได้เลยค่ะก็คืออาเคมิโฮมุระซังนะคะที่ย้อนเวลาไปมาอยู่จนทำให้เกิดเรื่องขึ้นมานั่นเองค่ะ ทีนี้เราก็เหลือแค่มานั่งจับจ้องดูความสัมพันธ์ของน้องนั่นเองค่ะว่าน้องจะมีความสำคัญกับกลุ่ม Holy Quintet ยังไงนะเพราะว่าตอนนี้ในกลุ่ม Holy Quintet เนาะที่คิดว่ามี5คน ก็มีน้องmabayuเพิ่มขึ้นมาแล้วก็มีน้องนางิสะอีกแต่ว่าไม่ได้ถูกกล่าวถึงในนี้เลยก็เลยคิดว่า เอ๊ะจริงๆแล้วกลุ่ม Holy Quintet ที่แปลว่ามี5คนเนี่ยจริงๆมันไม่ได้มี5คนมาตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหมแล้วเราลืมใครไปอีกคนหรือเปล่ามันจะเหมือนกับมีสมาชิกของกลุ่มนี้เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็เลยรอดูว่าเอ๊ะเขาจะมีการเปิดเผยตัวละครของ ตัวละครใหม่ที่อาจจะเข้ามามีส่วนในกลุ่มนี้หรืออาจจะแวบๆเข้ามาในกลุ่มนี้บ้างหรือเปล่านะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมาดูพร้อมๆกันไปนะคะว่าเนื้อเรื่องเขาจะพูดถึงยังไงกันต่อไปเนาะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบาย